โอ้ยโอ้ยชั่ว
มึงเชื่อกูไหมไอ้ขวย
ทำไม
อีเนี่ยตัวเมีย
อีนี่สงสัยจะเป็นมะเร็งว่ะ
ทำไมอะ
โอ้โห เนื้อเป็นก้อนเชียว
พี่คะช่วยด้วยนะผัวบ้างเมียมา
เฮ้ยเฮ้ย เสียงมึงเหมือนไอ้เออบ้านกูเลยว่ะ
เนี่ยเขาเรียกตัวเมีย
ตัวเมียอะไร
เอ้า เป็ดตัวเมียเป็นไง
เออ
มีไข่ไหม
มี
ไก่ตัวเมียมีไข่ไหม
เออ
อีเนี่ยตัวเมีย
ทำไมอ่ะ
มันมีไข่
บ้าแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย พวกมึงเป็นใครวะ
ไอ้น้องชายยืนเด่นเป็นสง่าต่อหน้ากู
อืม
น้องชายเหรอ
ถ้าเป็นไก่เท่านั้นทำไมทุกเรียกอะไรเนี่ย
รุ่นหลานแล้วมั้ง
พูดไป พูดไป
ไอ้นะวันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
นี่ นี่ นาย ไอ้นี่อ่ะเขาไม่ได้แก่แล้วเขาเขามีตังค์เขาไปจิบโบโบท็อกแล้ว มันไม่ถอดข้างหน้า มันถอดข้างล่าง
ฮะบอตกเลยนะเหรอ
หยุดเถอะไอ้น้องชายยืนเด่นเป็นสง่าต่อหน้ากู ถ้าเป็นไก่ก็ชำนาญในเชิงชน ถ้าเป็นคนก็พิทักษ์สันติราษฎร์เด็ดขาดอยู่กับปั้นพรสวรรค์และเสียงปืน กูอยากจะรู้นะว่า อีบันไลไส้เขาเป็นใคร
แล้วเรื่อง
พวกมึงคงยังไม่รู้จักกูเลยนะ
โอ้
ว่ากูเป็นใคร
ทำไมกูไม่รู้มึงรู้ไอ้บอม
เฮ้ย
ในเรื่องในเรื่อง
เหรอ
ไม่ใช่
นะ
พ่อไอ้เบิ้ม
เหรอ
เออมึงหาเรื่องไอ้เบิ้ม
เฮ้ย
นี่
โบราณว่าเขาคงเขาโคขืนให้คืนยาตำราห้าเมื่อผู้หญิงเขาไม่รับหลีกทางไปเสีย
ไม่
ไป
ไม่ไป
กูไป
เฮ้ย
กูโดนก็ตีมันลูก
ต้องการจะมีเรื่องใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้อ่ะกูหาเรื่องมึงแล้วปัด
นี่ มึงสองคนอะมานี่มานี่
ทำไมมาอ่ะ
จะบอกให้นะว่าคนอย่างกูอะปากตีแผ่นหลัง
จริงอ่ะ
แผลในตัวนี่ไม่เคยมี
หมายความว่าเป็นศิษย์มีครู
ใช่
อ่ะไหนลองเอ่ยตัว
แผลในตัวไม่มีสักแผล
ไม่มีสักแผล
จะมีแผลอยู่ที่เดียวหัวไหล่ข้างขวา
ที่ไหน ทำไมเนอะ
เมาตกรถเมล์ทุกแผลเย็บห้าเข็ม
ร้องได้เหรอ
สม
แสดงว่าเรื่องนี้คงจะไปดูหนังเรื่องแสบเสด็จมาใช่ไหมน้อง
ว่าอะไร
จะบอกให้ว่ากูมีของดีอะไรบ้าง
อ้าวไม่เอา
อยากดู
เฮ้ย
จะให้ทำไมโอ้โห
อันนี้น่ากลัว
แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแขนซ้ายสักชาติราชสีห์เฮ้ยขาขวาหมึกสักพยั ขี่เฮ้ย ขาซ้ายสัตว์หมีมีกำลัง เฮ้ย พระอุระสัตว์ฝังพระโมคคัลลัง
นั่นแหละ
เฮ้ย พระขวังปิดตาอยู่ข้างหลัง
ไหน
ไหนดูสิ
ว่า
ใช่เหรอ
โอ้ใช่ที่
เขาตะวันทำไมขาวอย่างเงี้ยเกลื่อน
ใช่ ใช่
เรื่อง
ใช่กินเหล้าขาวแน่นอน
ไม่กินเหล้า
มึง
เฮ้ยสองสี่ข้าง
ทำไม
สัตว์อัคระนักจังไร
โอ้โห
เฮ้ยหน้าผากฝังเพียงก้าเพชรตาแมว
ไหน
ทำแป้งทำแป้ง
ไหน
เคลียร์เลย กูรู้ว่ามึงก็สักจากหลวงพ่อวัดนี้
ใช่
เคลียร์กัน